ล้วนหมูจ้ะพี่น้องล้วนหมูจะยำหมูยอเด้อ ล้วนหมูนะคะ จะยำหมูยอ
เตรียมเครื่องหั่นเตรียมเตรียมเครื่องพี่น้องหั่นพริกหั่นพริกหั่นหอมหัวใหญ่เด้อยำหมูยอจ้ายำหมูยอโบราณนะคะ ยำหมูยอโบราณค่ะ ไม่ต้องใส่วุ้นเส้นหรอกยำหมูยอใส่หมูสับก็อร่อยถ้าใส่วุ้นเส้นมันก็จะกินกับข้าวไม่ได้เนาะ ก็จะมีพริกขี้หนูหั่นฝอยแล้วก็หอมหอมใหญ่ หอมใหญ่ใส่หน่อย ยำหมูยอนะคะยำหมูยอ แล้วก็มีผักผักชีลม มะนาวพริกอะไรมีหมดแล้วค่ะใส่ผักชีลมมะเขือเทศเรามีนะมะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยเป็นมะเขือเทศราชินีไปมะเขือเทศราชินีอร่อยมะเขือเทศนี้ไม่มีมะเขือเทศใหญ่แต่มะเขือเทศนี้ก็ได้มะนาวเรามีนะคะน้องมะนาวเตรียมพร้อมมะนาว หมูยอหมูยอหมูยออย่างนี้ค่ะหมูยออย่างนี้อร่อย ก็เป็นก่อน ยำหมูยอแบบโบราณจ้าพี่น้องต้องเป็นใส่หมดอร่อย ก็เป็นหมูยอหมูยอเก็บไว้หมูยออย่างนี้อร่อย หมูยอเก็บไว้ ต้องตักขึ้นหั่นแบบนี้เลย ยำหมูยอใส่หมูสับยำแบบโบราณค่ะอร่อย ต้องใส่หมูเส้นใส่หมูเส้นกินข้าวอร่อยหนึ่งคนก็เก็บไว้นะคะ หรือสะ พอไหมพอเราอีก พอมาเลย อันคือพอเยอะทีนี้หมด ยำหมูยอแบบโบราณค่ะพี่น้องอร่อย พอละครึ่งเยอะทีนี้หมด เดี๋ยวเราร้อนได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องกันนะคะเครื่องเตรียมไว้ดิหั่นพริกหั่นอะไรเตรียมไว้ค่ะ ใส่ผงนัวลงไปหน่อยนะ น้ำตาลทรายไม่ต้องเอาบานนะคะแล้วก็จะมีชูรส น้ำปลา น้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาว ยำหมูยอแบบโบราณค่ะใส่หมูสับใส่หมูยอใส่ผักแค่นั้นแหละรสเด็ดนะคะนี่ไก่ยำรสเด็ดค่ะ แต่ไม่ใส่วุ้นเส้นนะถ้าใส่วุ้นเส้นกินข้าวไม่อร่อยต้องกินเล่น ใส่มะนาวแล้วก็ใส่มะนาว ใส่พริกขี้หนูซอยเอาไม่ต้องตำ กุลีกุลีค่ะกุลีกุลีนะคะอร่อยมาก น่ากินมากค่ะไม่ต้องใส่วุ้นเส้นเลย ยำหมูยอแบบโบราณนะคะรสแซ่บ หั่นพริกขี้หนูหั่นพริกขี้หนูใส่เอา แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะมาอร่อยด้วยกันนะคะ
หมูยอแบบโบราณค่ะยำหมูยอแบบโบราณนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ มาเด้อค่ะมาแซ่บนำกันเด้อค่ะ